เปิดทดลองใช้ตลอดสายวันแรกสำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ วันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เปิดทดลองใช้เส้นทางตลอดสายกันแล้วนะคะสำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ จะเปิดแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันศุกร์บ่าย 3 โมงถึงวันจันทร์ 9 โมงเช้านะคะ เปิดให้เข้าออกได้ 3 ด่าน คือด่านบางใหญ่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้ช่วงประมาณบ่าย 3นะคะ ก็มีผู้บริหารทั้งจากกระทรวงคมนาคม จากกรมทางหลวง จากกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ไปอยู่กันบริเวณด่านบางใหญ่นะคะ ประชาชนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขได้ใช้เส้นทางนี้กันค่ะ สำคัญที่สุดวันนี้คุณอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคุณผู้ชมที่รอว่าเมื่อไหร่เราจะได้ใช้กันตลอดสายและเข้าออกได้ทุกด่านไปฟังเสียงท่านอธิบดีกรมทางหลวงเลยค่ะ
ในส่วนของการทำเต็มรูปแบบนะครับ ก็คาดว่าประมาณเดือนปลายเดือนตุลาเนี่ย เราก็จะเสร็จ นะครับ แล้วก็จะทดลองให้พี่น้องวิ่งใช้ทางไป จนถึงเทศกาลปีใหม่นะครับ อันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องของ ระบบต่างๆเนี่ยเราก็สมบูรณ์แล้วแต่จะเปิดใช้เก็บค่าบริการเท่าไหร่เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบอีกทีนึงครับ ตอนนี้ก็จะให้ วิ่งฟรีไปก่อนนะครับ ตามนโยบายของ ท่านนายกกับท่านรองนายกครับ
ย้ำกันอีกรอบนะคะ ทุกวันศุกร์บ่าย 3 ถึงวันจันทร์ 9 โมงเช้า เราสามารถใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี ได้ตลอดสายเข้าออก 3 ด่าน ด่านบางใหญ่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรี และเนื่องจากยังอยู่ระหว่างการทดลองใช้เส้นทาง เพราะการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ 100% จึงอนุญาตเฉพาะรถยนต์ 4 ล้อ จำกัดความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขอให้คุณผู้ชมใช้มอเตอร์เวย์สายนี้ด้วยความสุข และเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางค่ะ